ย้อนฟังเม่หมูพูดประโยคทัดใจในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว กระแสข่าวรักล่มกระพือข้ามวันข้ามคืนจริงๆสำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกและนายณภัทรแม้ว่ายังไม่มีข่าวยืนยันการเลิกราในครั้งนี้แต่ชาวเน็ตต่างพากันโยงไปที่คุณแม่ของฝ่ายชายอย่างแม่หมูพิมพกาเสียงสมบุญนักแสดงดัง ล่าสุดในโลกออนไลน์นิวได้มีการย้อนคลิปเม่หมูนายรับรางวัลครอบครัวแห่งปี 2017 โดยเม่หมูได้พูดขณะที่ขึ้นรับรางวัลว่าขอบคุณสำหรับรางวัลครอบครัวแห่งปี 2017 ที่มอบให้กับครอบครัวของเราสองคนตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมากเกือบ 30 ปีแล้วเล่นละครมาไม่รู้จะกี่เรื่องไม่เคยได้รางวัลเลย พอมีลูกโตหน่อยได้รางวัล เป็นรางวัลที่หมูคิดว่าหมูน่าจะภูมิใจมากกว่าได้รางวัลที่เป็นนักแสดงใดๆทั้งสิ้นขอบคุณค่ะ เลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหมก็เป็นคำตอบที่หมูตอบทุกๆคนนานมากแล้วว่าอาชีพแม่ไม่ว่าจะเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเลี้ยงคู่เป็นอาชีพที่เหนื่อยเหมือนกันหมดทุกคนไม่มีวันได้พักไม่มีวันที่จะเลิกอาชีพนี้ได้จริงๆเพราะบางทีเวลาที่เราเดินทางไปเรามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ถ้าเราไม่มีแรงเดิน เราก็ไปไม่ถึงจุดหมายนั้นเหมือนกันนะคะผู้ชายคนนี้เป็นแรงผลักดันหน้าไปหานายณภัทรให้แม่คนนี้ก้าวเดินต่อไปถึงจุดหมายนั้นยิ่งกว่าแรงผลักดันเขาทั้งผลักทั้งค้ำทั้งยันแม่คนนี้ขอบคุณมากๆค่ะ